ยกอย่างนี้ยกอย่างนี้เลยยกไปอย่างนี้ไม่ได้เลย จะล่างเจ็บมากอย่างนี้อยู่
ตอนที่ยังไม่ทาน
ทำไมคะมันต้องดึงขึ้นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วหลังจากทานล่ะคะ
ทานแล้วรู้สึกเดินอย่างนี้ได้
โอ้คล่องเลยค่ะคุณยาย
แบบนี้
โอ้ ย่างเศร้าไปเลยมันบอกค่ะแม่โอ้
แม่นไปแบบนี้
เนาะปวด
นี่ลุกขึ้นง่ายแล้วเดี๋ยวนานลุกขึ้นได้ <laughs> ย่างก็ได้ได้ลูก
แค่ว่าดีก็อยากลอง
ย่างหลังท้องมันตรงบ่ได้มันปวด
เมื่อก่อนลุกก็ยากค่ะ
ค่ะ
ลุกก็ปวด
ค่ะ
ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นใช่ไหมคะสามารถเดินได้เยอะขึ้นค่ะ
ค่ะ เดินได้คล่องค่ะ
เดินได้คล่องขึ้นนะคะ
ค่ะ นี่
โอ้มันขึ้นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะคุณยาย
จ้ะ ตอนที่ยังไม่ทาน
ทำไมคะมันต้องดึงขึ้นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วหลังจากทานล่ะคะ
ทานแล้วรู้สึกเดินอย่างนี้ได้
โอ้คล่องเลยค่ะคุณยาย
เดินขึ้นอย่างนี้ได้เลย
อู้คุณยายจับดีๆนะคะ
ค่ะ
พอทานแล้วก็เดินลงมาแบบนี้เลย เดินง่ายเดินคล่องเลยนะคะทุกคน
มันจะยกแขนได้ไหมคะแม่ยกแขนมันจะยกสุดไหมถ้าเป็นแต่ก่อน
ยกแขนอะ ยกอย่างนี้ยกอย่างนี้เลยยกไปอย่างนี้ไม่ได้เลย
อ๋อ
จะล่างเจ็บมากอย่างนี้อยู่อย่างนี้เลยนะเจ็บอะแต่นี่ไปนี้ได้เนี่ยเพื่อนๆดูเลยนะเนี่ย
ค่ะค่ะ เนี่ย โอ้ยกแขน
จากที่เราไปอย่างนี้ไม่ได้เลย เพราะว่าตรงนี้มัน เส้นมันตึงมาก
มันตึง
มันจะปวด
ค่ะ
คนที่เขาเป็นเขาจะรู้นะว่ามันเจ็บขนาดไหน
โอ้
แขนเนี้ยไม่เป็นไรแต่แขนเนี้ยมันเป็นทานดูนะเพื่อนๆ ลองสังเกตดู
อืม
กล่องแรกถ้าดีมันก็ดีเลย
โอ้
ถ้ามันไม่ดีเพื่อนๆก็ไม่ต้องก็ได้
นานละ
ตัวเราเนี่ยซองที่สองเราคิดว่าดีแล้วนะ
อืม
ปวดย่างบ่ได้
อ๋อปวดเดินไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
จ้ะย่างบ่ได้ลุกขึ้นก็ต้องยืนซะก่อน
อืม อืม
ย่างไปผิดท่าก็ล้ม
อ๋อเอายางให้เบิ่งด้วยแม่ยาง
ย่างก็พับขาบ่ได้ย่างก็ต้องเฟียไปแบบนี้
อ๋อ
เฟียขาสิแข็งไปเลยนี่ขาข้างหน้า
โอ้ขาแข็งเลยแม่นบ่ค่ะมันขาจังแม่นบ่ค่ะแม่เออ
จ้ะ จังสิย่างไปจั่งซี้นี่
โอ้
ไปก็ต้องไป
โอ้
นำแต่แค่แบบนี้
โอ้ ย่างเศร้าไปเลยแม่นบ่ค่ะแม่โอ้เนาะปวดแห้งเนาะ
แม่นไปแบบนี้ ไปจั่งซี้เลย
อืมตอนที่ยังบ่ได้กินย่างแบบนี้เลยแม่นบ่ค่ะแล้วตอนที่กินแล้วเด้
แม่น กินแล้วย่างได้
ย่างจังไดโอ้ย่างคล่องโอ้
ย่างจั่งซี้เลย
งอขาให้เบิ่งได้ค่ะแม่โอ้งอได้แล้วโอ้
แต่ก่อนสิย่างบ่ได้เด้สิย่างไปแบบนี้เลยนี่
อืม อืมอืม แดดบ่เห็นเออวันนี้ย่างได้เลยแม่นบ่ค่ะ
เออ ไปแบบนี้ อันนี้ย่าง
โอ้ย
ย่างได้จนคนมาทวงเนาะเอ้าเจ้าคือย่างได้เขาว่าเออ
เนาะจนเขาถ่วงเลยแม่นบ่ โอ
นี่ก็ย่างจั่งซี้ล่ะย่างขายของให้เขา
้ ขนาดกินแม่เพิ่นกินไปซี่ซองนะคะแม่แล้วย่างเลยมื้อนี้จากที่เราย่างไปยากลูกยากกิน
เขามาซื้อน้ำแข็งมื้อเช้านี่เอ้าเจ้าคือลุกได้เจ้าคือย่างได้เขาว่า
อืม เอาบ่ เขาทักเลยแม่นบ่ค่ะแต่ก่อนนี่ย่างบ่ได้เนาะ
เออทักเลย ก่อนเขาสิขายเอานะมื้อเช้าเขามาซื้อแล้วลูกไปตักให้เขาเขาก็ท้วง้เงิน
โอ้ โอ
ปวดช่วงคอ
มันมาปวดขางนี่บ่ค่ะ
ข้างนี้กับข้างนี้แหละเรียกว่าปวดข้อปวด
อ๋อขางสองขางนี่ขางใดปวดแห้งกว่ากัน
ข้างนี้ครับแค่ว่าดีก็อยากลอง
แต่จักกองล่ะค่ะที่หูสึว่าเข้ามันดี
กล้องที่สามแล้วนี่
นี่กองที่สาม
แม่น
ป้างอเขายังไงโอ้จากที่แตะกอนนี่เนาะแบบมันงอขางอหยังมาได้เลยมันนี่งอได้เลยมันบ่ค่ะ
ว่าสบายอย่างนี้ งอได้แต่มันก็จะเจ็บคักๆอ่ะนะ
ขาดอยู่ค่ะอย่าให้แต่ลองยางมันนะคะยกแข้งยกขาให้เบิ่งเนี่ยค่ะเป็นยังไงเออตอนนี้ก็งอขาได้บ่กึบกึบกับกับเนาะค่ะ
ได้อยู่นะ งอได้
โอ้
การอยู่
รสชาติ มีหอมหอมส้ม มีหวานมีส้มหอมหวาน แซ่บ กินง่ายกลืนคล่อง มีอาการปวดเข่าปวดขาปวด แขน ชาน้ำปลายมือ ลูกก็เลยสั่งดีบูนมาให้กินตะคอนกินแล้ว มันดีมันเศร้า เก็บแข้งเก็บขาก็ดี หัวเข่า ตะกี้เนี่ยโอ้ยลูกขึ้นนั่นค้ำพุ่นค้ำพี่ เดี๋ยวนี้ลุกขึ้นง่ายแล้ว เดี๋ยวนั่น
โอ้ย
ลุกขึ้นได้ <laughs> ย่างก็ได้ได้ลูก
โอ้
ตะกี้สิใส่ไม้ซักได้เห็นบ่แม่ออกมาแต่พุ่น
แม่นค่ะตอนโอ้
นี่
ยนั่น
นี่เด้อยานี่เด้อ
โอ้ย
ที่บุญนี่เด้อ
ย่างหลัง
เออที่มันปวดนะคะแม่
ย่างหลังค่อมๆแม่ลูกเออย่างหลังโกงๆขาบ่ลากดอกลูกแต่ว่า
อืม
ย่างหลังค่อมมันตรงบ่ได้มันปวดนั่นนะลูก
กินแม่ย่างแบบนี้เลยไหม
แม่ย่างแบบนี้แหละ นี่แม่เดินแบบนี้แหละลูกแต่ว่ายกขาได้แต่บ่ลากนะลูกแต่แม่ก็จะก้มไปอย่างนี้เลยพ่อบอกให้เดินดีๆก็เดินไม่ได้ลูกก็เดินไม่ได้ก็ลงคือเก่าอย่างเงี้ยเดิน
อืมค่ะค่ะ อืมค่ะค่ะ โอ้ก็จะย่างจังซี่ไปตลอดเลยบอกค่ะแม่เดินแบบนี้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนที่ยังไม่ได้ทานดีบูนแต่พอทานแล้วมันเป็นยังไงคะแม่ตอนเนี้ย
โอ้แม่ก็เดินตรงเลยเลยลูกเดินสง่าเลยแม่หันซ้าย
โอ้ เออเดินไปมาก้มเงยก็ได้ปกติเลยใช่ไหมคะแม่
ใช่แม่เดินเหินแม่เดินเหินได้สบายลูก
อืม
หันหน้าหันข้างอย่างนี้มันก็ไม่ปวดเออืแม่เดินตรงริ้วเลย
อืมอ ม
พอบอกให้เดินตรงๆหน่อยแม่ก็เดินตรงๆให้พ่อดูเดินตรงๆเลยไม่ปวดตรงเลย
ค่ะที่กำลังเป็นกำลังปวดอยู่ปวดหลังปวดเอวชาร้าวลงขานะคะรีบโทรเข้ามาปรึกษากับเราในวันนี้นะคะวันนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษ30สายแรกนะคะรอทุกท่านอยู่ค่ะโทรเข้ามาได้ที่ 0988314436 รอรับสายให้คำปรึกษาทุกท่านอยู่ค่ะ